สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Auto Used Car รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกชนิดนะครับ วันนี้จะพามาชม Toyota Hilux Tiger นะครับผม
D4D 3.0 นะครับ
เครื่อง D4D 3.0 Auto 4 Win นะครับ ปี 2003 นะครับ วางคาน VX80 นะครับผม
หน้า VX80 หลังเดิมนะครับ
หน้า VX80 หลังเดิมนะครับ มาไล่ของแต่งนะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุมาทั้งสิ้นนะครับ สีเดิมทุกชิ้นนะครับ มาดูเลยนะครับ มาไล่ของแต่งด้านหน้านะครับ มีกันชนนะครับผม
เปียกระยองนะครับ
PSK นะครับ PSK วินเป็นของน่าจะไฮวินนะครับไฮวิน
วิน
12,000 ปอนด์นะครับแล้วก็มีเสาวัดระยะนะครับ1ตัวนะครับ ไฟนะครับเป็นไฟทรงออสซี่นะครับ ไฟหลุบนะครับแล้วก็มาดูช่วงล่างนะครับ
หน้า VX80 นะครับ เต็ดโม
หน้า ติดโมนะครับ หลังก็ติดโมนะครับโช้ค Profender sub tank นะครับ ปรับ8ระดับนะครับ กระบอกเงินนะครับผมเนี่ยเป็นแหนบนี่นะครับ ของยังวะของแต่งนะครับแหนบยกนะครับ ประมาณนี้นะครับจำชื่อไม่ได้นะครับ ยางนะครับ ยางใหม่นะครับ แต่ว่าปี17นะครับ ยางปี17ก็ดอกหนาใช้ได้นะครับ ขี่ดีมากนะไม่บั้งสักเส้นเลยนะครับ ล้อเป็นล้อเล็บเจียวนะครับผม snorkel นะครับผม snorkel ของแต่งนะครับ ซื้อมาใส่สวยๆนะครับผมภาษี67นะครับ มาดูห้องเครื่องนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ คันนี้มีจมูกนะครับ แสดงว่าอินเตอร์บนนะครับ เครื่องก็ทำมาเต็มระบบนะครับ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ มาไล่ห้องเครื่องนะครับ สเต็ปอะไรบ้างครับ
เครื่อง 3.0 นะครับ ออโต้โฟ
เครื่อง 3.0
คันนี้สเต็ปนี้มีหัวฉีดนะครับ เทอร์โบ D-Max 3,000 ปาก 44 นะครับผม กล่องด้านล่างนะครับ แล้วก็ ระบบน้ำมันยังไม่มีครับ มีอินเตอร์นะครับ ไล่ข้างนะครับ
คันนี้ทำอินเตอร์บนมาครับ เจาะฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับ
ไล่ข้างเข้าสูตรนะครับ
ในค่าเครื่อง 3,000 ออโต้นะครับ ออโต้ซิ่งนะครับคันนี้ เครื่องดีไม่มีไอนะครับ
แล้วก็
ดูคานหน้านะครับ ใสปิ้งนะครับ นี่ เลขเดิมอะไรอยู่ครบนะครับ โอ้สูงจังเลยนะครับ เพจนะครับ เพจนี่อยู่ตรงนี้นะครับ
ไหนวิ่งควรนะครับเส้นนี้
เครื่อง D4D 1KD นะครับ 1KD
ตอนนั้นมัน
FTV นะครับ
แรงลงน้ำเลย
มาดูรอบคันต่อนะครับผม สี detail สวยงามมากนะครับ อันนี้คือสติกเกอร์เดิมนะครับของรถนะครับ ฟิล์มติดใหม่สีเส้นนะครับ เสียงสวยมากนะครับ
สี่บ้าน
<laughs> ฟิล์มติดใหม่สีบ้านนะครับผม แล้วก็ด้านหลังนี่เดิมหมดนะครับนี่สติกเกอร์เดิมมันก็จะแบบงอกๆแบบนี้นะครับ
มาดูล่างด้านหลัง มาครับลงมาครับลงมาครับ
นี่นะครับตัวนี้นะครับคือ ปกติมันจะเป็น ECTI นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น G Limited นะครับนี่ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวท็อปสุด มาดูด้านหลังนะครับ คานเป็นคาน
หลังเดิม
หลังเดิมนะครับน่าจะของเดิมนะครับ แล้วก็
ติดแต่ง ติดโม
ติดโมนะครับผม โช้ค Profender ปรับแปดนะครับกระบอกเงินนะครับ แท่งบักใหญ่เลยนะครับ อันบักเงานะครับ แล้วก็ท่อสูตรนะครับ ทั้งเส้นนะครับ เดินมาจาก ปากเทอร์โบนะครับ เสียงไม่ลั่นเท่าไหร่นะครับ
สปริงจิงโจ้
แหนบนะครับ เป็นของ
เป็นแหนบ
นั่นแหละนะครับผม
จิงโจ้
เป็นยี่ห้อจิงโจ้นะครับ กันชนหลังมีมาให้นะครับผมกันชนหลังมีให้ แล้วก็ roll bar ทรงเอนะครับ สีสวยมากนะครับผม นี่ครับโช้ค Profender ตรงนี้นะครับ
ภายในครับ
มาดูภายในกันนะครับผม ภายในคันนี้
ภายใน
ดูเลยนะครับภายในหนังเดิมนะครับ ก็จะมี
มีเก็บมาบ้างเล็กน้อยนะครับผมมีลอกบ้างนะ
ลอกบ้างอะไรนิดหน่อยนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับรถ20 กว่าปีนะครับ
ภายในก็ถือว่าสวยครับ
เบาะนี้เบาะหนังเดิมนะครับ ไม่เคยห่อใหม่นะครับ มีขาดตรงนั้นนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็เกียร์ออโต้ four wheel นะครับภายในลายไม้นะครับ แล้วก็มีจอ 2D มาให้นะครับ
จอโซนี่นะครับผมบลูทูธ
จอโซนี่บลูทูธได้นะครับ เครื่องเสียงฟังได้นะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ
คันเร่งไฟฟ้านะครับ
คันนี้คันเร่งไฟฟ้าด้วยนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ นี่กล่อง ECU นะครับ
กล่อง ECU นะครับ
กล่องด้านล่างอะไรของเขาก็นั่นแหละครับ
ก็เข้าสูตรนะครับ มาชมด้านหลัง ด้านหลังสวยๆนะครับ
ด้านหลังสะอาดมากนะครับผมมา เบาะหนังอะไรอยู่ครบนะครับ ไม่มีขาดนะครับผม อันนี้ที่พักแขนโอ้ก็ยังใช้ได้อยู่เลย ประมาณนี้นะครับ
เอาเป็นว่าอะไรพวกเดิมๆก็ยังอยู่นะครับ
ใช่ครับ
รถ20 กว่าปี
ประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ เปิดราคาที่ 425,000 บาทนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยนะครับยกสูงแจ้งลงเล่มเรียบร้อย
ยกสูงแจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับ พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อนะครับผมแจ้งยกสูงว่าเป็นวางคานเรียบร้อยนะครับ
สนใจโทร 0926500292 นะครับ
หรือติดต่อเพจ Auto Used Car นะครับผม ใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ราคา
425,000 ครับและคันนี้ เอาไปถูกๆครับ399ครับ
ประมาณนี้ครับ ก็ลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ